ตื่นเต้นไหมครับเดือนหน้า
เดือนหน้า
จะได้เห็นหน้าทายาทตัวน้อยแล้วพี่บอยจ๋า
<laughs> ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลยเนาะ
ไม่เคยมีในชีวิต <laughs> เออแล้วก็พอเกิดขึ้นกับเราเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่มาก
อ่ะแน่สิ <laughs> ครับ จ้ะ
เป็นสิ่งใหม่แล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็คืออยากจะเสกปุ๊บออกมาเถอะลูก
อืม ตื่นเต้นเนาะ
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่แป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวนะครับจะได้เห็นหน้าเจ้าตัวเล็กแล้ว
ใช่ใช่ ก็ตอนแรกคิดว่า 9 เดือนน่าจะแบบนานเนาะ
ครับ
แต่พอเรารู้ว่าเรามีลูกนะ แล้วก็
อืมอืม
เวลาผ่านไปก็เราก็ใช้ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ ครับ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแล้วเตรียมตัวยังไงบ้างดูแลภรรยายังไงบ้างจ้าตอนนี้
เดือนหน้าละ ก็ พยายาม คือเมียเป็นคนกินน้อย
ครับ
เอาเมาส์เมียอีกแล้วกู
เมาเมีย
<laughs> เมียเป็นคนไม่เป็นคนกินน้อยกินอะไรก็ได้เขาชอบกินแบบสปาเกตตี้หรือว่าเป็นคอนเฟลกนมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ครับอืม อืม จ้ะ
เราก่อนออกจากบ้านที่เราสั่งอาหารนะเราจะสั่งเผื่อเขาไว้รอ เพราะว่าถ้ารอเขาสั่งอ่ะเขาจะไม่ค่อยสั่ง
อืม อ่า
เราออกมาเรากินข้าวใช่ไหมกลางวันเขาก็กินอะไรก็ได้อ่ะกะเพราไก่ไปแล้วกันเธอไม่เผ็ด
อืม อ่า เออ
ต้มข่าไก่ไปแล้วกันนะ
โอ้นี่คุณดูแลดีมากเลยนะเนี่ย
ข้าวหน้าไก่ไปแล้วกันนะ ไม่ก็พอทำได้สร้างภาพไปงั้นแหละฮะ
อืม <laughs> แต่ทำจริงๆเออ
<laughs> ก็ทำจริงๆอยากให้เขากินไง กินข้าวบ้างเถอะอะไรอย่างนี้
อืม แล้วมีไปซ้อมแบบอาบน้ำลูกแบบเตรียมคลอดเตรียมอะไรอย่างงี้บ้างยัง
ก็จะซ้อมอาบน้ำเมียก่อน เพราะว่าก่อนที่จะอาบน้ำลูกเราก็ต้องอาบน้ำ
อาบน้ำเมียไม่ต้องซ้อมแล้วมั้ง
ยังรอไปที่โรงพยาบาลก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้คุณหมอนางพยาบาลเนี่ยเป็นคนแบบว่าสอนเราวิธีการอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็คือไม่ได้ห่วงมากนะ
อืม นางพยาบาล ครับ ครับ
เพราะว่าตอนเราเด็กๆอ่ะ
อืม
แล้วเราก็มีน้องมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อ่ะเราก็เคยช่วยเลี้ยงมาแล้ว
เราก็จะเก็บอึเก็บฉี่อะไรมาตลอดเคยเลี้ยงมาตลอดช่วยอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าไม่น่ายากมากครับ
อ่า ครับ อืม แต่ได้ข่าวว่าเห่อะมากก็คือซื้อทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกไว้แล้วหมด
เตรียมไว้ก่อนเลยพี่อ๋อง
ทุกอย่าง
เตรียมไว้ก่อนเลยเพราะว่าผมกลัวว่าตอนที่เราน้องออกมาแล้วอะแล้วเรากลัวไม่มีเวลาที่จะ
ครับ
ไปซื้อของใช่ไหมฮะบางทีซื้อของแม่เขาก็อยากดูด้วยว่า
อ่า
ซื้ออะไรมาให้ลูกบ้างอะไรเงี้ยก็เลยใช้เวลานี้แหละตอนที่เขายังไปไหนมาไหนได้และยังไม่คลอดเนี่ยซื้อเตรียมไว้ก่อนอะไรที่มันควรจำเป็นเราก็ซื้อไว้ก่อน
อืม อืมก็ไปซื้อเรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้วครับผมฮะ
นะครับตอนนี้โควิดเหมือนจะกลับมาอีกรอบหนึ่งกังวลอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับพี่บอยครับ
ครับ สิ่งที่กังวลมากที่สุดก็คือเราไม่ได้กังวลตัวเองเลยนะเรามีแต่กังวลภรรยาแล้วก็ลูกที่จะเกิดมาอะไรเงี้ยผมว่าการใช้ชีวิตมันคงต้องระวังมากขึ้นกว่านี้ก็จริงๆแล้วเราเลี่ยงไม่ได้อะจริงๆแล้วเราเลี่ยงไม่ได้เนาะเราเลี่ยงไม่ได้ที่
จ้ะ อืม ครับ อืม
จะหนี ไวรัสไปแต่เรามีความรู้สึกว่าเราทำยังไงให้อยู่กับเขาได้โดยที่เราปลอดภัยมากที่สุดก็จริงๆมาตรการอะไรต่างๆนานาไอ้ทุกวันที่เราทำอ่ะมันก็ถือว่า
ครับ อืม ดีอยู่แล้วเนาะ
มันดีมันเป็นระบบอยู่แล้วเนาะมันเป็นรูทีนเราต้อง
อืมทำให้ดีเท่าเดิมอ่ะ
ใส่แมสเนาะล้างมือเนาะ
อืม
swab test เนาะมันก็ต้องมีอะไรพวกนี้เราก็ต้องทำให้เป็นประจำ
ครับ
นะฮะแต่วันไหนที่เราจะเกิดจะไปจั่วไปเจอขึ้นมาแล้วมันก็ช่วยไม่ได้
อืม เออ
ก็เขาก็เป็นไวรัสอะทำไงได้เราไม่ได้เห็นเขาใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่
ถึงเวลาก็ต้องรักษากันไปแต่ห่วงที่สุดคือ เด็กอะแหละที่กำลังจะเกิดมาแล้วเขายังไม่มีวัคซีนป้องกันน่ะไอ้ตรงนี้เราก็กลัวที่สุดแค่นั้นแหละ
ครับอ่ะสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงทุกคนบ้างครับกับสถานการณ์ตอนนี้ครับ
ครับผมก็ยังไงก็ เราเลี่ยงไม่ได้เนาะทุกคนครับแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยที่ มาดูแลตัวเองแล้วก็ ดูแลสังคมให้มากขึ้นผมว่าถ้าทุกคนใส่ใจที่จะป้องกันดูแลเว้นระยะผมว่าสิ่งพวกนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย ห่างไกลจากโควิดไม่มีใครอยากเป็นและผมก็เชื่อว่าคนที่เป็นก็ไม่ได้อยากเป็นแต่ถ้ามันเป็นขึ้นมาแล้วรักษาแล้วเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเองฮะที่สำคัญขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตอย่าไปเครียดมาก
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ